ดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกก
รับแทนเนาะ
รับมอบข่อยเสียไปไว้หลังบ้านข่อยผู้เหลียว
ตูมนะคะ
เอาของห้องเอาของห้อง
ดินเต็มอยู่หลังบ้านใส่ต้นไม้ใส่ต้นผู้เหลียว
โอ้
ว้าย
อ่าอันนี้รับมอบแทนลุงนะคะนี่
สวัสดีค่ะพบกับช่อง กกอกนะคะ
หลอดไฟนะคะ
เราไม่ว่าจะมารับมาเอาอะไรนี่
มาให้
เอาไว้นี่ละเอา
หลอดไฟบ่
เออ
ไว้ทางในพุ่นน่ะ
นี่แหละ
ไปให้คุณลุง
เออเอาไว้เพิ่นนี่ละ
เออไปเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ถ่าย
อืม
อ้าวมีคลิปหลาย
คลิปไว้
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานแล้วว่าโตเป็นคนเอามาไว้ให้มันหก
คลิปอยู่
อืม
แม่นก
อันนี้ส่วนเสริมของแม่นก
อ๋อส่งเสริม
ก็เลย มัน มันเหลืออยู่เนาะก็เลยเอามาไว้นี่แหละส่วนกลางเพื่อได้ใช้เอาไปไว้ตรงไหนมันก็ไม่ได้ใช้แน่นอนแหละ
โอ้ดีจังเลย
เดี๋ยวก็ได้ใช้
อืม
ไม่เราก็มีงานอยู่
มีงานตลอด
อืม
อันนี้มันทนทานนะตกกระบะแตกเลย
แมนบอก
เอาลองให้ตรงดู
จริงบอก
มันอ่อนนะมันหลอดไฟอ่อนๆนั่นแหละ
มันเป็นพลาสติก
<laughs>
เออพลาสติก
อ๋อมันเป็นพลาสติกอ๋อ
หลอดพลาสติก
มันจะมีหลายสีและสีธงชาติก็มี
อืม
โอ้ตายข่อยลืมข้าวบัดนี้พี่น้องเอ
เพราะแต่ตัวนี้มันสีขาว
เออมันเป็นสีขาว
้ยถ้าได้จ่ายค่าไฟฟ้าอยู่
นะครับเดี๋ยวเอาไว้ในห้องนะครับ
โอ้ยเป็นตักเป็นตัก
อาแจกอ่านชื่อแล้วชิดมีใครบ้าง
ว้
ไวไฟ
ธัญ
า
แล้วค่าไวไฟ
พร
มาแล้ว
ชื่อใคร
โอ้อันนี้ก็ลุงเลย
ไม่ใช่มันหมดกำหนดเขตของมันแล้วบอก
วิษณุ
ถ้าเกิดก่อนผมใจยัง
วิชิตวัชรวิทย์โอ้นี่ไงอนุชิตอยู่นี่แหละ
เอ้ยมันก็
เออ
อันนี้บ่ชื่ออนุชิตนะ
มีชื่อของเขาอยู่บ่
ครับผม
โอ้ยลุกขึ้น
อื
ชื่อ
ผู้ใดเนา
ม
อนุชิต
ะผู้ใดเนาะเนาะ
อนุชิตที่แปลว่าผู้ชนะภายหลัง
บ่
โอ
โอ้
ยความหมายดี
หัวเราะทีหลังดังกว่าน่ะเคยได้ยินไหม
ก็
อืม
ก็ไม่สู้ผู้ชนะเบื้องต้นเนาะเพราะว่าเขาไปก่อนแล้ว
เขาชนะก่อนเลยดิ
เออแมน
บ่ห้าสนาผู้หลังและสนาทีหลังเนาะ
เดี๋ยวข่อยสแกนใจมึงก็น่าสแกนได้ปะ
คนชนะภายหลังนี่บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังได้ รถอะไรรถอะไรมาแบบนี้เคยเห็นรถทะเบียนอะไร
นิกนิก
ฟอร์ดนี่วะ
อ้าวนิดนิดไปเอานิดมาไหม
มันน่าจะสแกนได้อยู่นะ
สแกนได้บด อ้าวคุณวันนั้นเนาะเจ้าคิดยุโรป
นั่นเออคุณอ้อย คุณอ้อย คุณอ้อย จะเอาข้าวมาส่งมั้งคุณอ้อยบอกว่าเอาข้าวมาส่งในข้าวเหรอคุณอ้อยให้เขาไปเอาก็ได้
นิกกี้นิกกี้น่าฮักหลายนี่
ข้าวล่ะ
เอาวนวนวน
นิกกี้ก็วนวน
หวยกลับมาใหม่เนาะ
เอ้า
นี่
ผมไม่รู้อ่ะแต่
นะคะ
ได้สิบใบแล้ว
มันขึ้นพันเก้าเนี่ย
ต้องรอให้ถูกหวยถึงกลับมา
จะจ่ายไม่จ่ายอ่ะ แล้วแต่พี่นะ
สาวอ้อย อ้อยไปแล้วอ้อยจะไปแล้ว
ผมสแกนนะมันขึ้นพันเก้าเนี่ย
อย่าลืมคิดถึงหนูด้วยนะคะ
ก็สแกนมันขึ้นพันเก้าเดือนไหนพี่ก็ต้องไปจ่ายเนี่ย
คิดถึงคิดถึ ง
หิวก็จะคิดถึงข้าวต้มอร่อยอร่อยแล้วก็เออกับข้าว
เมื่อคืนน่ะเขามาซุ่มซุ่มซุ่ม
ไม่รู้อ่ะพี่ต้องจ่ายเองนั่นแหละเพราะว่าถ้าถ้านั่นอ่ะ
หลายอย่างเนาะ อ้าว มาแล้ว
โอ
เนี่ยตาม
ชาวบ้าน
้ย
ห้าพันนะผมสแกนนะมันขึ้นพันเก้า
ชาวบ้าน
อืมอย่างนี้แสดงว่ามัน
ได้ ไหวเลย
มัน
พี่ต้องติดต่อเออ
เอาเลย แต่จะขึ้นหลังเพื่อนแค่นั้นแหละ
เออ
เดี๋ยวนั้นเขากลับอยู่ชาวบ้านเขาเนี่ย
เออตาม
ฮะ
ไม่ไม่คือ
เลย
ไม่ เออ
ไม่อย่างผมมาบินเนี่ย ไม่อันเนี้ยบินนี้เก้าร้อยหกสิบสามบาทเหมือนกันแต่ผมสแกนแล้วมันขึ้นพันเก้า
นี่นี่นี่ที่มานี่เนี่ย นี่ไม่ใช่แล้ว
เออ
ไม่หนูจะ
ตอนนี้นะคะ บรรยากาศก็ฝนก็ปรอยๆอยู่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใกล้จะหยุดแล้วนะคะ ก็ปรอยๆอยู่นะคะ แต่ก็ยัง อ่ายังไม่หยุดนะคะ แต่ก็ยังปรอยๆนะคะ เรามาเดินดูสวนดอกไม้ก่อนนะคะ อ่า ใช่ปรอยๆอยู่นะคะ อ้าวนะคะ พวกเราก็ อยู่เลาะๆและๆกันแถวนี้เลยค่ะ อยู่เล่นๆกันแถวนี้นะคะรอให้ฝนหยุดก่อนพวกเราถึงจะขนน้ำนะคะ เก็บนะคะ น้ำเหลือเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขนน้ำเก็บนะคะ เก็บไว้กิน เอฟ ซี มาหรือว่า พวก YouTube อยู่ที่นี่แหละค่ะ ก็จะไม่ได้ซื้อน้ำนะคะ ก็จะมีน้ำกินนะคะ ค่ะ อะไรทุกอย่างอะไรเหลือไม่ได้ทิ้งนะคะ ก็เก็บไว้กินนะคะ ก็เก็บไว้กินกันทุกอย่างนะคะ สิ่งที่เหลือนะคะ ค่ะ ไม่ทิ้งสักอย่างหรอกค่ะ ที่กินได้นะคะ นี่ค่ะ อ่า บรรยากาศนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็ยังมี เอฟ ซี มา ฝนตกยังมี เอฟ ซี มาจากไหนเนาะ มาขอพรปู่นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนนะคะ โอ้ ฝนตกก็ยังมาอยู่เนาะ เอฟ ซี นะคะ อ้าว โอ้โห ดอกไม้ โอ้โห ดอกไม้สวยสุดเลย ถูกน้ำฝนนะคะ ถูกน้ำฝนสวยมากมากเลยเนาะ นู่นนะคะ มาจากไหนเนาะ มาไหว้ปู่นะคะ ฝนตกก็ยังมาไหว้อยู่นะคะ สงสัยคนแถวบ้านเรานะคะ แบบบ้านนี้เลยค่ะ ดูท่านะคะ ใครแวะไปแวะมาผ่านไปผ่านมาก็อดใจไม่ได้นะคะ ที่เข้าจะเข้ากราบมา อ่า เข้ามากราบปู่นะคะ มาไหว้ปู่นะคะ ค่ะ เริ่ม เริ่มจะหยุดแล้วล่ะค่ะฝน กำลังท้องฟ้ากำลังเปิดแล้วนะคะ ก็พอตกให้กับต้นไม้ชุ่มชื้นนะคะ ค่ะ พอดีชุ่มฉ่ำนะคะ ค่ะ อ่า คุณตาสองคนนี้มาจากไหนเนาะ มาเที่ยวชม นะคะ อ้าว ฝนตก ฝนหยุดแล้วก็ออกมาเล่นเลยเนาะ เจ้าสองตัวน้อยนี่ นู่น อ่า ฝนยังปล่อยๆอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะ ยังปล่อยๆอยู่ แต่ก็ไม่เปียกนะ หรือว่าไปโปรยๆเหมือนกับน้ำหมอก เท่ากับน้ำหมอกนี่แหละตอนนี้นะคะ ก็เท่ากับน้ำหมอกนี่แหละฝน พอดีทำให้ต้นไม้ชื่นนะคะ เดินเล่นชมฝน เดินเล่นชมสวนฝนตก เดี๋ยวต่อไปฝนถูกหญ้าถูกฝน ก็จะเขียว ติดเขียวขึ้นมาเนาะ ทันทีนะคะ เสร็จบริบูรณ์นะคะการการที่ ทำบวงสรวงองค์ปู่ปริจิตร เสร็จแบบที่ภาคภูมิใจนะคะ ค่ะ ด้วยความภาคภูมิใจ เรียบร้อยไปด้วยดีมากมากเลยนะคะ ทำไมถึงจะราบรื่นขนาดนี้เนาะนะคะหลังจากที่ฝนหยุด หลังจากที่บวงสรวงเสร็จฝนก็มานะคะ ค่ะก็โปรยๆมานะคะ ถ้าฝนตกเมื่อวานนี้ก็คงจะ หาที่หลบฝนกันแต่ว่า ฝนไม่ตกค่ะฝนรอมาตกวันนี้นะคะ อ่ะเจ้าตัวน้อย ออกมาเล่นซะเลยเปียกฝนไม่รู้จักหนาวเลยถึงจะสั่นยักยักยักอยู่ก็ยังไม่เข้าไปไม่หนาวหรือเปล่านี่ ไม่หนาวเหรอฮะ ไม่หนาวเหรอไปเข้าร่มหนาวไปไป อุ้ยหนาวแล้วนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีจ้า